สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกอีสานขาดงทุกทุกท่านครับเมื่อวานนี้ ผมลงคลิปพอสังไปมัน นกนะครับบอชัดเจนนะครับมื้อนี้ผมลงใหม่ อีกคลิปหนึ่งนะครับให้พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็ขอแจ้งข่าวนะครับเด้อ อ่าที่ว่ามีครูอ่างกับริวตันนะครับริวตันก็ไปแล้วนะครับครูอ่างก็ไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือนกของพ่อสวนนะครับผมไปมาสองหม่องเมื่อวานนี้ นี่ตัวนี้ของพ่อสวนนะครับเป็นนกขันกุกเดียว เสียงกลางกลมๆนะครับ โอ้งามพี่น้องนกตัวนี้นะครับ ขนของามอีหลีนะครับ <coughs> โอ้ย ขออนุญาตครับ โอ้ยเบอร์ผู้ใดนี่เนาะดอนศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองสี่สี่ห้าศูนย์นี่ผมถ่ายคลิปอยู่เด้อครับเดี๋ยวเด้อผมยังบ่ทันได้รับเด้อขออภัยหลายๆครับพี่น้องนะครับ อันจังโทรมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ สี่สี่ห้าศูนย์นะครับขออนุญาตหลายๆเด้อครับบ่ได้รับสายนะครับผมถ่ายคลิปนกอยู่นะครับ ตัวนี้ บอกตรงๆครับ <coughs> เอากันตรงๆแบบตรงๆตรงตัวนี้เป็นนกหามต่อ หามต่อเป็นปีครับพี่น้องนกพอสวนตัวนี้ บอกง่ายๆว่านก นกเขาซ้ำไว้ซ้ำกับซ้ำในเฮียนในบ้านครับแต่ว่า เพิ่นเอามาเคาะสนิมได้นกนะครับนกตัวนี้แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ห่าวปานใด แต่ว่าแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปีกายผมเคยได้สัมผัสกับนกตัวนี้มาแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดอีกตัวหนึ่งคือกัน นะครับเป็นนกคารมพร้อม แต่ว่า มัน ไปอยู่ในมือ ผู้อื่นน่ะที่เขาเจ้าที่แบบว่า บอกง่ายๆว่าก็ อยากร้อนๆเล่นๆแหน่หน่อยนะครับแล้วบาดนี้ ยามสิออกจากบ้านออกจากหยังไปไปเฮ็ดงานที่ก็ล็อก กุญแจใส่ในห้องไว้ นกก็อยู่ในห้อง บ่เห็นเดือนเห็นตะวันครับพี่น้อง พวกพ่อสวนไปเห็นก็เลย เอากลับขึ้นมานะครับนกตัวนี้ เพิ่นก็เอามาเคาะสนิมได้นกตัวหนึ่งครับเพิ่นเอามาเคาะ นะครับนกตัวนี้เอาเป็นนกกุกเดียว ก็ไปตามราคาเออตามเนื้อผ้าครับพี่น้องเอาไปเคาะเอานะครับแต่ว่ามันเป็นนกตอมาแล้วนะครับเอาไปเคาะเอา เอา จังไดก็ได้งามมีดีพี่น้องงามเด้นกบ่แม่นนกขี้ลายเด้นกตัวใหญ่พร้อมนะครับตั้งตัวใหญ่ขนคอนี่ ลากดีครับนะครับ ขนคอนี่เงาอาบลงมา นกมันบ่ได้ผ่านแคะปานใดเด้แต่ว่าผมจับลงมามันตื่นซื่อ มันนิ่งเลยเด้ครับ มันเคยมันมีเสลยอยู่ประมาณจัก สามสิบกว่าตัวเลยเด้นกตัวนี้ ปีกายนี่เขาเจ้าต่อเบิดปีแต่ว่า <coughs> หลังจากนั้นมานี่จนฮอดมื้อนี้นี่ เก็บพอปีนี่มันบ่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยครับ อ่ะ ริวตันครับ นั่นครับริวตัน เป็นนกเสียงกลางๆเสียงกลมๆเด้อไอ้เด้ออันที่ไอ้ที่ พี่กิตติศักดิ์นะครับ บ่มีหลุดกุกพี่ นะครับ ผมรับประกันครับบ่มีหลุดกุกและนกขาลมหม่อมเด้อนกตัวนี้เด้อนกดิว นะครับเดี๋ยวผมดิ นั่น มาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบักรูปรอเอาว่าสิ ว่าสิบ่คันได้เปิดตัวหรอกครับเอา เฮ็ดจังไดได้นะครับเอา นกตัวนี้ เป็นนกผมเองนะครับ ผมฝึกต่อมาแล้วได้นกสามตัวแล้วนะครับเอาบักรูปรอ ผมบ่คันได้เอาให้ผู้ใดเบิ่งนกตัวนี้นะครับ <coughs> สำหรับอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อยู่ไสเลยผมจื้อบ่ได้ บักรูปรอภาคแรกเพิ่นเอาไปแล้ว บาดนี้ผมสิพามาเบิ่งบักรูปรอภาคสองพี่น้อง นะครับ เอ้ยนกจังไหนมารูปรอคักแท้ลูกผู้ใดล่ะล่ะเอ้ยนะครับ นี่บักรูปรอผมพี่น้อง ผมได้นกสามตัวแล้วนกตัวนี้ผมแอบเอาเองนกต่อผมต่อมาได้เองนะครับนกตัวนี้บ่ได้นำเข้ามาจากไส เอาสายเข้าอีกแล้วพี่น้องนะครับหนึ่งหกสามหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหกสามหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนกอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิโทรกลับนะครับหนึ่งหกสามหนึ่งนะ นะครับขอ อนุญาตหลายๆนะครับผมถ่ายคลิปนกอยู่ รูปหล่อเลยเฮ้ยอยู่ดีๆลูก อยู่ดีๆอยู่ดีๆ มาบักรูปหล่อตัวนี้นี่ผมสิบอกเด้อครับว่า คันว่าจะขึ้นกล้องไม้นี่ ผมมาออกเที่ยแรกนี่โอ้ยนะครับเห็นนกบินสากก็บ่ได้ ดึงเงาดึงเงา แต่ว่าม้วนลงคืออีหยังนี่เนาะ บ่วุ่นนก นะครับนกป่า บ่ได้คุยกับพี่น้องตัวนี้ สุดยอดนะครับเลี้ยงความนกเป็นนกเสียงกลางๆนี่ล่ะบักรูปหล่อ หล่อบ่ครับพี่น้อง ถ้ารอขอเสียงเนี่ยครับปื้อ <laughs> ครับมื้อนี้เช้านี้มันอากาศดีครับก็เลยเว้าหลายแหน่จักหน่อยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยปากยางอยู่เด้ นะครับเป็นคนเว้าหลายอยู่เด้เป็นอันเว้าดูดูเด้ปากยางครับ โอ้ผมก็อยากให้เบิ่งนกดีนั่นแหละครับนี่ เมื่อวานนี้ไปหาพ่อใหญ่สังมัน บ่ชัดเจนนะครับ นกจุดก็บ่ค่อยอยากคู่ปานใดแต่ว่าเว้าเรื่องพื้นอ่างนั่น อ่างเจ็ดแปดคำอีหลีครับ อ่างอีหลีผมมีคลิปอยู่ในไลน์อยู่แต่ว่าเจ้าของนกเพิ่นนั่นผมแอดไลน์ไปแล้วมันมันบ่ขึ้นนะครับเด้อคันอยากเบิ่งคลิปตอนมันคู่ก็แอดไลน์ผมมาแน่นะครับเบอร์ที่โทรมานั่นผมแอดไปแล้วมันบ่มีนะครับ เอารูปหล่อผ่านไป โอ้ เนาะจะเป็นงามจะเป็นรูปหล่อคักเนาะ เอาเดี๋ยวผมสิถ่ายบักอ่างให้เบิ่งเด้อนะครับบักอ่าง บักอ่างบักอ่างอยู่ไหนเหรอบักอ่าง <coughs> อ่างอีหลีครับพี่น้องแต่ว่า มันมาอยู่นี่มัน ตื่นขึ้นไหนบุผมใส่ท้ายรถมาเมื่อวาน มาหอดคำๆครับพี่น้องไปหาพ่อสัง แต่ว่าบักริ้วนั่นโพดแล้วบักริ้วน่ะ บ่ได้เกี่ยวเลย อุ้ยนกตัวนี้นี่ ก็บ่แม่นธรรมดาครับจะแม่นงามคักนกตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับนี่ล่ะนกคูอ่างเจ็ดแปดคำตัวนี้ งามอีหลีครับ เจ้าของนกเพิ่นเบิ่งเอาเด้อ นกผู้ใดนะครับ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่อันพ่อแม่พี่น้องถ่าเบิ่งคลิปแล้ว ว่านี่มันมาค่ำแล้วคลิปมันก็บ่ค่อยชัดเจนปานใดนะครับ แล้วผู้ใดที่ว่าพลาด ตัวนี้นี่ ผมสิบอกให้เลยว่า เพิ่นโอนมาเอาเงินมาให้ผมนั่นตั้งแต่ก่อนที่เพิ่นเห็นนก นะครับนกตัวนี้ คือเพิ่นเคยโทรเข้ามาหลายเที่ยแล้วเพิ่นบ่เคยทันจังซี่นะครับมีแต่ไปก่อนไปก่อน เพิ่นก็เลยโอนเงินมาลัดเลยนะครับขออนุญาตหลายๆขออภัยหลายๆครับพี่น้องที่โทรมา อันแบบว่าอยากอยากเบิ่งอยากอยากได้นกคู่อ่างคือกันนะครับแต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวรอตัวหน้านะครับพี่น้อง อ่างเจ็ดแปดครับตัวนี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเสียงกลางไปหาใหญ่หู้ชัดเจน นะครับ เป็นนกต่อพร้อม นะครับ ผู้ใดได้ไปนี่ถือว่าคักนะครับพี่น้อง เอาไปประดับบารมีก็ได้ครับหรือว่าสิเอาไปต่อก็ได้นะครับ สุดยอด แห่งนกนะครับงามอีหลีนกตัวนี้งามก็บอกรูปรอผมเด้อสิบอกให้ แล้วก็เป็นนกคูอ่างพร้อม งามทุกอย่างนี่บ่แม่นตัวน้อยๆเด้ครับนี่นกพิราบอายเด้นี่ ผมทายอยู่นี่บ่แม่นตัวน้อยๆเด้ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งกระบอกน้ำกับตัวนกโลดอันนั้นขวดโค้กรุ่นบักเบอร์ใหญ่ๆน่ะ นะครับขวดน้ำอัดลมรุ่นเบอร์ใหญ่ๆนั่นนะ เทียบใส่กับตัวนกครับพี่น้องบ่ห่างกันหลายนะครับ กำเต็มมือเนี่ยรุ่นนี้ บู๊ยนะครับผมมารีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับผมว่ามันบ่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวถ้าอยากฟังเสียงมันคูนะครับเจ้าของนกให้ add ไลน์ผมเข้ามานะครับเมื่อวานผม add ไปแล้วมันบ่พอนะครับ ให้ add ไลน์ผมมานะครับ เดี๋ยวผมสิส่งให้เบิ่งนะครับอ้างแน่นอนครับ ล้านเปอร์เซ็นต์โตริวตันก็ตันล้านเปอร์เซ็นต์ตันคารมพร้อมนะครับ เอา นกพ่อสวนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นงามครับนะครับ แต่ว่านกห้าม ให้พี่น้องก็ไปเคาะเอานะครับเอา ใส่แล้วมองห้อยมัน ริวตันเอาพี่น้องนะครับเอาซ้ำนี่ซะก่อนนั่นตัวป่าขอนะครับผมสิส่งให้เพิ่น นะครับ <coughs> กับตัว กับอีกตัวหนึ่งเสร็จเลย กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิส่งให้เอ่อ อาจารย์นะครับเพิ่นอยู่ค่ายมวยสองพี่น้องนะครับอยู่กรุงเทพ นะครับเดี๋ยวผมสิส่งให้เพิ่นเพิ่นเป็นครูมวยนะครับเอาโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าพอกันใหม่เดี๋ยวผมสิ สรรสร้างแต่ซุ้มจัดๆเก่งๆนะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่านะครับขอให้แวะเขามาเบิ่งนะครับถืกตาถืกใจถืก อีอีหลีจังเอานะครับบ่ได้ห้ามบ่ได้บังคับนะครับผมเอาพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามช่องนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม